น้องเขาก็จะรู้ทริคแล้วว่าเวลาเขาอยากได้บุญจากเราเนี่ยเขาก็จะมาบอกหวยบอกอะไรเราก็เลยบอกว่าก็คอยแผ่เมตตาคืนไปให้เขาหน่อยละกันเวลาทำบุญทำกุศลอะไรเงี้ย บอกชื่อด้วยนะคะแต่งตัวสวยมากเลยน้องสาวบอกว่าเขาบอกว่าเขาเป็นเทวดาแหละนางฟ้านั่นแหละเขาเป็นนางฟ้าแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าเขาอยู่ณตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยณพื้นที่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้นะคะ น่าจะเป็น เทวดาที่อยู่ใกล้มนุษย์นะแล้วก็บอกชื่อมาว่าชื่อทิพย์นะอะไรเงี้ยน้องบอกว่าทำไมฉันไม่เคยเห็นคุณเลยทำไมคุณสวยขนาดนี้ก็ไปจับตัวจับอะไรคะเขาแต่งชุดไทยนะคะแต่งชุดไทยแบบแล้วก็ ใส่เหมือนชฎาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่งชุดไทยยาวๆเลยอะไรเงี้ย เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นนางฟ้าเนี่ยคือถ้าตรงไหนที่เราสวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆเทพเทวดาท่านน่ะรู้แล้ว ว่าตรงเนี้ย ทำ เนี่ยปฏิบัติแบบเนี้ยท่านก็จะมาร่วมอนุโมทนาเป็นช่วงเวลาที่เราทำบ่อยๆและทีเนี้ยเมื่อเขาย้ายไปอยู่สกลเนี่ยพี่ชายย้ายไปอยู่สกลเนี่ย คือเขายังไม่ได้สร้างบ้านเขาแค่ซื้อที่ไว้แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยไปเช่าบ้านอยู่และบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านของครูท่านหนึ่งแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่เขาปล่อยให้เช่าเป็นบ้าน2ชั้นเนาะบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูน พี่แล้วทีเนี้ยพื้นที่มันเยอะนะแถวอีสานเขาก็จะ พื้นที่บ้านน่ะเยอะค่ะเขาก็จะเดินจงกรมทุกวัน เดินทุกวันทุกวันทุกวัน สวดมนต์ก็สวดเหมือนเดิมออกเสียงดังเหมือนเดิมเลยเนี่ย เรามีอยู่ครั้งหนึ่งดิฉันกลับบ้านดิฉันก็เลยถามเขาว่า เวลาพี่สวดมนต์เนี่ยพี่รู้สึกอะไรไหม เรานั่งรถไปด้วยกันเขาเลยบอกว่าก็รู้สึกนะบางทีขนลุกขนพองน้ำตาไหลแบบปลื้มปิติอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ดิฉันอยู่บ้านแม่แล้วเขามานอนบ้านแม่เขาก็ มาสวดเราได้ยินน่ะได้ยินกลางคืนนะคะแถวอีสานมันจะเงียบ เขาสวดอยู่ห้องพระของห้องพระชั้นบนบ้าน มันจะเงียบมันรู้สึกแบบมันก้องมันมีพลังมากเลยเราบอกว่าอ๋อพลังบุญเป็นแบบนี้นี่เองเนาะ เวลาแบบ เสียงสวดมนต์ลอยอยู่ในอากาศแล้วมันเงียบเงียบมันสงัดสงัดน่ะ เราแบบเรายังอนุโมทนาบุญกับเขาว่าโอ้พลังบุญพลังกุศลมันเป็นแบบนี้นี่เอง คิดดูว่าเทพเทวดาน่ะเขาก็ต้องมาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราด้วยเพราะว่าเขาไม่สามารถทำได้ฉะนั้นเขาก็ต้องมาร่วมอนุโมทนา ในบุญกุศลที่มนุษย์ทำ เนี่ย แล้วเขาก็ปฏิบัติอย่างนี้มาเรื่อยๆจนวันหนึ่ง พี่ชาย <laughs> ไม่ค่อยอยากรู้อยากเห็นหรอกค่ะแค่มีความศรัทธาเชื่อมั่นเชื่อในบาปบุญคุณโทษเชื่อใน เชื่อใน การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คืออยากหลุดพ้นไม่อยากเกิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละและทีเนี้ย จนวันหนึ่งประมาณตี 5พี่สะใภ้นี่จะตื่นเร็วมากเลยเขาจะตื่นประมาณ บางทีตี 4:30ตี 5ตี 5นิดๆเพราะว่าลูกต้องไปโรงเรียนนะคะตื่นขึ้นมา เขาบอกว่าเดินลงมาจากบันไดบ้านชั้นบนเนาะลงมาแล้วทีเนี้ยตรงชั้น ลงมาตรงชั้นล่างเนี่ยแล้วมันเป็นกระจกใสไงคะมันเป็นกระจกใส เขามองไปเห็นผู้ชายสองคน ยืนอยู่ใกล้ๆกระจกหน้าบ้านเลยแล้วทีเนี้ย แต่ว่าเขาอะใส่ชุดขาวชุดขาวแบบ เห็นเหมือนว่าเป็นชุดขาวทั้งชุดเลยอะไรประมาณนี้นะแล้วทีเนี้ยแกเลยบอกว่าเอ้าทำไมเจ้าของบ้านมาแต่เช้าจังเลยเพิ่งจะตี 5เองอะไรอย่างเงี้ยตี 5จะเกือบ6 โมงอะไรเงี้ยทำไมแบบมาแต่เช้าจังเลยนึกว่าเขามาดูบ้านที่เราเช่าที่เราอยู่นะคะหรือว่ามาอะไรแบบเนี้ยเป็นผู้ชายสองคนใส่ชุดขาวเนี่ย แกก็เลยเดินออกมาเหมือนแล้วทีเนี้ยเหมือนจะออกไปหาเขาแหละแล้วทีเนี้ยมองไปอีกทีแบบคือหายไปแล้ว และมันเป็นช่วงเวลาที่ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกับพี่ชายจะตื่นขึ้นมาแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเขาจะทำเป็นกิจวัตรประจำวัน พี่สะใภ้ก็เลยมาเล่าให้เราฟังเราก็เลยว่าอ๋อ คงเป็นเทพเทวดาที่เขามาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยคือไม่ใช่ผีวิญญาณอะไรที่ไหนอะไรเงี้ย และบ้านหลังเนี้ยแม่บอกว่าบ้านพี่ชายเช่าเนี่ย ขนาดเจ้าของยังอยู่ไม่ได้เลยแม่บอกว่าแบบขนาดแม่ไปนอนนะคะ แม่ไปนอนนะคะแม่ยังบอกว่าแบบ เขายังมาทำให้เรานอนไม่ได้เลยคือเหมือนมันเป็นทางที่เขาเดินนะคะทางที่เขาเดิน ทางพวกวิญญาณเดินนะคะแล้วทีเนี้ยมันจะเป็น เหมือนพลังงานที่มันแบบไหลเวียนอยู่ตลอดเวลาแล้วเราเป็นมนุษย์น่ะมันรู้สึกได้สัมผัสได้บางคนที่เขามีเซนส์เขาจะสัมผัสได้แต่พวกพี่สะใภ้หรือพี่ชายเนี่ยจะไม่ค่อยรู้อะไรเลยคือจะสัมผัสไม่ค่อยได้แต่เขาก็คิดว่าน่าจะมีอะไรอยู่และทีเนี้ยล่าสุดน้องสาวกลับสกลก็เลยไปนอนบ้านพี่ชายน้องสาวบอกว่า กำลังเคิมๆยายแล้วทีเนี้ยมีคนเดินบนบ้านอ่ะเดินชั้นสองเนี่ยค่ะชั้นสองเป็นไม้นะคะมันจะได้ยินเสียงเวลาเดินมันยวบยวบยวบด้วย และทีเนี้ยเขาบอกว่าเหมือนเดินแบบเดินนะพี่เหมือนเดินเหมือนคนเดินจงกรมอ่ะเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา น้องสาวก็เลยคิดว่าพี่ชายทำไมเดิน <laughs> ตื่นขึ้นมาเดินจงกรมนะเวลานี้ก็คือน่าจะประมาณสัก ตี 2ตี 3แบบเดินตลอดเวลาคือเขาหลับไม่ได้ค่ะเขารู้สึกว่าเขาแบบอาจจะนอนระแวงด้วยหรือเปล่าแล้วทีเนี้ยหูมันได้ยิน เขาก็เลยงงว่าจะเดินอะไรทั้งคืนเนี่ยแบบตื่นเช้ามาก็เลยมาถามว่า ถามพี่สะใภ้ว่าพี่ชายตื่นขึ้นมาเดินจงกรมเหรออะไรเงี้ยพี่สะใภ้ว่าไม่มีนะพี่น้องสาวว่าโอ้ยเชื่อแล้วที่แม่เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังเนี้ยมานอนแล้วแบบแม่นะกลัวผีแม่เป็นคนที่กลัวผีเวลาไปนอน แล้วถ้าแกสัมผัสได้แบบนี้แกจะนอนไม่ค่อยสนิทนอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า ให้หลายๆท่านฟังว่าเวลาเราสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยค่ะ เป็นกิจวัตรประจำวันของเราณเวลาเดิมๆท่านก็จะมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยเทพเทวดาอะไรเงี้ยนะเรามองไม่เห็นเขาก็จริงนะคะแต่ว่าเขาอะมาอยู่แล้วเมื่อวานจะเล่าอะไรให้ฟังอันนี้ฟังสนุกสนุกนะคะ ดิฉันนั่งทำงานอยู่จิตก็เพ่งอยู่ ณงานที่ทำแหละ แต่ว่าบางครั้งถ้าเราแวบเราก็จะสวดพระคาถาที่ดีดขึ้นมานะเราก็จะสวด และเนี่ยห้องนี้แหละดิฉันนั่งทำงานห้องนี้แหละแล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรอ่ะเดินหลังตัวเองฟึบฟึบฟึบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน ฟึบสองฟึบฟึบไปฟึบมาแล้วทีนี้เราก็เลยหันหลังเรารู้แหละว่าเราอยู่คนเดียวเราไม่ได้อยู่กับใครแล้วก็เลยหันหลังไปแบบเนี้ยมองข้างหลังอย่างเนี้ยค่ะ มันจะเป็นดวงเล็กๆนะคะดวงเท่า นี้ค่ะดวงเท่านี้ เนี่ยค่ะ ดวงเท่าเนี้ยวงกลมเนี่ยค่ะเนี่ยวงกลมเนี่ย ลอยเราก็มองตามนะเราก็มองตามแบบเนี้ยเราก็มองตามเลย เราก็มองตามว่าจะเป็นดวงขาวๆขุ่นๆแบบกลมได้แบบกลมเหมือนเราเอาวงเวียนขีดเลยกลมแบบกลมดีมากเลยก็มองสีขาวๆขุ่นๆแล้วก็ลอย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 แล้วก็หายไปเราบอกว่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะก็เลย สวด พระคาถา เหมือน เราคิดว่าเขาคงมาขอบุญอะเนาะเราก็เลยสวดพระคาถาไปเลยตอนนั้นว่ารับบุญกุศลนะคะเดี๋ยวขอทำงานก่อนเดี๋ยวถ้าว่างก็จะสวด ปกติก็จะเห็นบ้างแต่ว่าเราเห็นด้วยตาเนื้อนะคะเพราะว่าเราไม่ได้แบบนั่งหลับตาถึงจะเห็นเพราะว่าดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นจากการฝึกที่เราฝึกอะค่ะที่ดิฉันฝึกอะเราก็เลยสามารถมองเห็นบางอย่างได้ด้วยตาเนื้อแต่ ก็ไม่บ่อยอะค่ะแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นจิตว่างเพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราวอกแวกไม่ได้เรามีสมาธิกับงานที่ทำตรงหน้ามากเลยคิดว่ามันน่าจะแบบ เป็นช่วงจังหวะ เวลาที่มันฟึบอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้เนาะ นั่นแหละ ก็เลยอยากให้หลายๆท่านเชื่อว่าเวลาเราสวดพระคาถาเนี่ยเขาจะมาน้อมอนุโมทนาสาธุบุญกับเราทุกครั้งเพราะว่าแสง บุญแสงบารมีจากการ แสงบุญจากการสวดเนี่ยแบบไปไกลมากเลยยิ่งเป็นพระคาถามหาจักรพรรดินะคะเหมือนที่ วิญญาณเขาบอก <laughs> เหมือนที่วิญญาณเขาบอกอันนี้ก็ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเนาะเราเล่าให้ฟังสนุกสนุกนะคะ โอเค ท่านบอกว่าให้แบบอยู่กับกระแสบุญให้ร่างกายเราเป็นบุญ ให้ร่างกายเราเป็นบุญกุศลอยู่ตลอดเวลาให้พลังงานมันไหลเวียนแบบเนี้ย พลังงานบุญนะคะไหลเวียนอยู่กับร่างกายเราแบบเนี้ยตลอดเวลา ถ้าทุกครั้งที่จิตเราระลึกได้หรือว่าทุกครั้งที่เราว่างเราพยายามเบนหนีกระแสโลกอะไรเงี้ยถ้าเวลาไปดูข่าวก็ดูข่าวไปแต่ถ้าแบบหลังจากที่ดูข่าวแล้วก็ เวียนแบบเนี้ยค่ะ สวดมนต์ภาวนาอนุโมทนาสาธุบุญแผ่บุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเล่าเรื่องของพี่คนนึง เมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้าตะกี้มีพี่คนนึง พี่หรือลุงไม่รู้เขาโทรมาเขาบอกว่าคุณนาฏเนี่ยตอนแรกก็เขียนแหละผมเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็ ไขสันหลัง เป็นโรค เส้นประสาททับไขสันหลังเปล่าคะและที่เกิดจากอุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์และทีนี้พี่เขาบอกลุงเขาเราบอกว่าก็เลยเดินไม่ค่อยได้คล่องแต่ว่าก็เดินได้ บ้างแล้วก็ใช้วีลแชร์แต่ก่อนก็ใช้วีลแชร์บ้างแล้วก็ สวด เดินบ้างนั่งบ้างอะไรเงี้ยเขาเลยบอกว่าเคสเขาเป็นหนักก็เลยบอกว่า ไม่ใช่นะคะ เคสที่เป็นหนักกว่า เราเรียกเขาพี่ตอนนั้นเคสที่เป็นหนักกว่าพี่ก็มีค่ะคือเดินไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แกบอกว่าแกสวดพระคาถามา1 ปีแล้ว ทำไมถึง ยังไม่รู้สึกอะไรเลยยังแบบเงียบสนิทมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย หลังจากนั้นแกว่าผมโทรคุยได้ไหมครับก็เลยบอกว่าได้ค่ะเดี๋ยวคุยได้แป๊บนึงนะคะจะไปลงคลิปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยถามแกว่าเคยทำแบบนี้ไหมถ้าใครที่สวดมานานๆเนี่ยแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ยค่ะ ไม่ต้องท้อนะเพราะว่า เรา ของเก่าเราอาจจะมีน้อยหรือว่าไม่ปฏิบัติเลย เมื่อมาทำ ในช่วงชีวิตเนี่ย ภพเนี้ย ชาติเนี้ยเราอาจจะช้ากว่าคนอื่นช้านี่หมายถึงว่าเราอาจจะสัมผัสไม่ได้เลยหรือเราจะสัมผัสได้แต่นานมาก ก็เลยถามเขาว่าพี่อยากให้เป็นแบบไหนคะพี่อยากรู้สึกแบบไหนอะไรเงี้ย แกก็ตอบไม่เป็นนะว่าแกอยากให้มันเป็นแบบไหนแกบอกว่าผมอยากให้มันสัมผัสได้บ้างเพื่อมีกำลังใจในการปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่า เคยตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้ไหมคะ คือดิฉันแนะนำแกบอกว่าให้ไปตั้งจิตว่า ลูกขอให้สัมผัสได้ทางกายวาจา ทางหูตาจมูกกายวาจาใจให้สัมผัสได้ตามความเป็นจริง จากการปฏิบัตินี้ ตั้งจิตต่อหน้าปู่นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติของลูก ตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็เลยบอกให้แกไปตั้งจิตแบบเนี้ยแกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุณน้าเขียนมาให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปกล่าวอะไรอย่างเงี้ยแต่แกบอกว่าแกดูดิฉันมานานแล้วแต่บางทีดิฉันพูดยาวอาจจะจับประเด็นบางอย่างไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยว่าผมอยากรู้ว่าผมน่ะปฏิบัติถูกปฏิบัติผิดหรือเปล่าครับสายปู่เพราะผมมาทำมาแล้วปีหนึ่งผมยังเงียบอยู่เลยอะไรเงี้ยดิฉันเข้าใจนะว่าเวลาเราทำอะไรไปเนี่ยเราอยากเห็นผลเราอยากรู้บ้างนิดๆหน่อยๆก็ยังดีฝันก็ได้หรือว่าสัมผัสก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ เราอยากมีกำลังใจในการปฏิบัติดิฉันมาปฏิบัติใหม่ๆดิฉันท้าหมดแล้วค่ะว่าถ้าอยากให้ลูก อยากรู้เรื่องนี้เจ้าค่ะรู้อยาก รู้เรื่องนั้นเจ้าค่ะขอให้ลูกสัมผัสได้แบบนี้เจ้าค่ะแบบนั้นเจ้าค่ะอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกจะได้เอาไปเล่าได้ถูกต้องเพื่อเอาไปบอกกล่าวคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย ก็ เห็นหลายๆอย่างก็เลยมาเล่าให้ท่านฟังนี่แหละหลายเรื่องที่เราเล่าให้ฟังนี่แหละค่ะก็คือเกิดจากการที่ดิฉันขอว่าดิฉัน อยากรู้อยากเห็นถ้าอย่างนั้นดิฉันจะพูดไม่ได้ดิฉันจะไม่มีปัญญาในการพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เรียนธรรมะมาแน่นปึกเราจะได้ หาอะไรมาพูดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละก็ถ้าใครที่ปฏิบัติแล้ว เป็นแบบพี่ท่านเนี้ยก็ให้เอาคำที่เราบอกนี่นะคะไปตั้งจิตอธิษฐานขอให้ลูกสัมผัสได้ตามความเป็นจริงทางหู ตาจมูกกายใจ เพื่อเป็นแรงกำลังใจในการปฏิบัติของลูกตลอดไป ดิฉันกล่าวแบบนี้นะแต่ไม่รู้ว่าท่านอื่นทำแบบใดดิฉันกล่าวแบบนี้ก็เลยบอกพี่เข้าไปว่าทำแบบนี้ลองดูนะคะ อะไรอย่างนี้เนาะ นั่นแหละค่ะก็ พี่เขาอยากสัมผัสได้อยากรู้อะไรเงี้ยเราก็ดีใจกับเขานะเขาบอกว่าแต่ก่อนเขาไมแต่ทำงานทำงานทำงาน ไม่เคย สวดมนต์ไหว้พระอะไรสักเท่าไหร่อาจจะไม่ค่อยคิดถึงเรื่องนี้สักเท่าไหร่จนประสบอุบัติเหตุ น่าจะปี50ค่ะปี50แล้วเนี้ย เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงแขนข้างขวามั้งหรือข้างซ้ายไม่ค่อยมีแรงและขาก็ ยังมีแรงอยู่ยังพอเดินได้เราก็เลยบอกให้แกทำกายภาพบำบัดร่วมด้วยเพราะอย่างนั้น มันจะ เวลากล้ามเนื้อเราไม่ได้ใช้มันจะค่อยๆลีบลงอะนะคะมันจะ ไม่มีกล้ามมันจะไม่มีกล้ามเนื้อมันจะมีแต่เนื้อเหลวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่ค่อยมีแรงฉะนั้นเราก็ต้องทำทั้ง ปฏิบัติทั้ง ดูแลทั้งกายแล้วก็ดูแลทั้งใจด้วยแกบอกว่าแกก็กินยามาหลายขนาดและ รักษาอะไรก็มาเยอะและทีเนี้ยก็เลยมาเริ่มปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระสวดพระคาถามหาจักรพรรดินี่ก็ปีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย บอกให้แกถวายชีวิตฝากดวงฝากอะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกแกก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เนี่ยแหละค่ะพยายามให้กาย พยายามให้จิตมันเหนือธาตุเหมือนที่หลวงตามาพูดเนาะ เวลาจิตเราเข้มแข็งมีพลังเนี่ย เรา จิตนะคะสามารถทำทุกอย่างได้สำเร็จถ้าเมื่อไหร่ที่จิตใจเราอ่อนแอยวบยุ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 บลงไปเนี่ยเราจะไม่อยากมีชีวิตอยู่ละเราจะรู้สึกท้อแท้ไปหมดทุกอย่างต่อให้กายเรา ปกติดี32ครบ ก็ เมื่อใจมันไม่เอาแล้วนะคะ มันทิ้งตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยทุกอย่างอยู่ที่ใจเรานะคะก็หมั่นดูแลจิตใจตัวเองเนาะเบนหนีกระแสที่ไม่ดีเนาะคะ โอเค เมื่อใจป่วยมันจะทำให้กายป่วยด้วยอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเล่าเรื่องคุณเอกให้ฟังคุณเอกเนี่ยมาเพิ่งมาปฏิบัติเราก็อยากจะเอามาแชร์เนาะ คุณเอกเนี่ยเข้ามาหลังไมค์เรานะคะ <laughs> เข้ามาทางไลน์ ก่อนที่จะไปเรื่องคุณเอกดิฉัน add ไลน์ใครไป ไม่มีใครตอบรับดิฉัน add ไปแล้วแต่ดิฉันส่งสวัสดีไป เป็นรูปการ์ตูนไปไม่มีก็ไม่ตอบคืนดิฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากบอกว่าดิฉันใครที่ให้อะไรดิฉันมาให้ add ไปเนี่ยดิฉันเข้าใจนะว่าคุณมีปัญหาหรือคุณอยากคุยอยากถามฉะนั้นน่ะ ดิฉันจะ add ไปทุกคนที่ให้มา และ เวลาดิฉัน add ไปแล้วก็รับดิฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอบดิฉันด้วยนะคะอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะคิดว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้เหมือนจะพูดดีแต่เวลาขออะไรไปเวลาให้อะไรไปไม่เคย add มาเลยอันนั้นไม่ใช่นะคะจะ add ไปทุกคนเนาะที่ให้มาแล้วก็จะตอบคำถามทุกคนที่มีปัญหาเนาะเราก็ตอบเท่าที่รู้นะคะก็ เวลาเราตอบก็เอาไป ปรับใช้แล้วกันเนาะ โอเคเล่าเรื่องของคุณเอก คุณเอกเนี่ยเพิ่งมาปฏิบัติ ได้ น่าจะมายังไม่ถึงเดือนนะคะ ที่เราเล่าให้ฟังคลิปก่อนและทีเนี้ยเมื่อวานเขาก็เลยมาเล่าให้เราฟังเขาก็เลยถ่ายรูป หลวงปู่ทวดเขาใส่กรอบแบบใหญ่มากแล้วก็สวยเลยค่ะเขาก็ถ่ายให้ดูว่าเนี่ยรูปหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูอะไรเงี้ยผมเพิ่งมาปฏิบัติ เราไม่รู้ว่าคำพูดที่เราพูดนะมันไปสะกิดใจเขาตรงไหนนะคะเขาก็เลยรู้สึกว่า เขาเริ่มมีทางออกกับชีวิตเขาเริ่มมาสวดมนต์ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย มีทางออกเห็นแสงสว่าง และทีเนี้ย เขาก็เลยบอกว่าพี่ครับสวดมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมชื่อนี้นามสกุลนี้เราก็เลยขอรูปเขาไปเขาก็เลยส่งมาแล้วก็บอกโอเคเดี๋ยวทุกครั้งที่สวดก็จะตั้งสวดแล้วก็จะแผ่ให้ทุกคนนะคะที่ขอมาที่ขอความช่วยเหลือมา เขาก็เลยบอกว่าพี่เห็นไหมหัวผมน่ะหัวเขานะคะเบี้ยวไปข้างหนึ่งเราก็เลยบอกว่าอ๋อคิดมากใช่ไหมคะเขาบอกว่าใช่ค่ะผมเป็นมา30ปี คิดมากๆเนี่ยกลายมาเป็นปวดหัวน่าจะเป็นไมเกรนคิดว่าถ้ามันเบี้ยวได้ขนาดเนี้ยคือหัวเบี้ยวไปเลยข้างหนึ่งค่ะแต่ว่ามันไม่ได้เบี้ยวลงมามากแต่มันเห็นว่ามันเอียงอะค่ะเห็นว่ามันเอียง น่าจะเป็นไมเกรนถ้าแบบมันทำนั่นเนี่ยค่ะคือเขาบอกว่าเขาคิดมากวันเนี้ยก็เลยสะดุดใจก็เลยเขียนกลับไปถามเขาว่าคุณเป็นอะไรที่บอกว่าคิดมาก เขาก็เลยบอกว่า อันนี้เล่าอันนี้ก็ได้ข้อมูลมาคร่าวๆเขาบอกว่า เขาเก็บกดมาตั้งแต่เด็กแม่เขา เนี่ยตั้งแต่เด็กชอบไล่เขาออกจากบ้าน เด็กจะฝังใจมากเลยเวลามีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามากระทบในจิตใจเนี่ยค่ะเขาจะฝังใจมากเลยพ่อแม่นะอาจจะไม่รู้หรอกว่ามันจะมีผลต่ออนาคตของลูกคุณคนนี้อายุ40นะคะณปัจจุบันแกบอกว่าแกทนทุกข์ทรมานกับความรู้สึกแบบเนี้ย มา30ปี ไม่เฉพาะเรื่องนี้นะเวลาเรื่องนี้มัน